คุณจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีสำนักนายกพูดถึงสำรวจนิด้ารายไตรมาสครั้งที่สามของปีนี้ก็คือไตรมาสสาม แพทองธารน้ำตรีขึ้นอันดับหนึ่งว่าเป็นเพราะแรงสนับสนุนจากประชาชน เป็นกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีรัฐบาลมุ่งมั่นการทำงานแก้ปัญหาประชาชนต่อเนื่องที่ผ่านมา
แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการแต่รัฐบาลก็มุ่งมั่นฝ่าฟันปัญหาดำเนินการตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ซึ่งหลายนโยบายก็คืบหน้าอย่างนโยบายเรือธงเงิน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทพลิกฟื้นเศรษฐกิจพักหนี้เกษตรกรสามปีลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมนอกจากนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลยังสานต่อนโยบายการทูตสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยบนเวทีโลกยกระดับหนังสือเดินทางไทยเร่งเจรจาวีซ่าฟรี
อันนี้มันคุณเศรษฐานะ ฮะ
<laughs> ต่อเนื่องค่ะท่านรัฐมนตรีจิราพรบอกทำต่อเนื่องเราดึงดูดเม็ดเงินต่างชาติจากการลงทุนโดยตรงของบริษัทต่างชาติในประเทศสร้างงานให้คนไทยรวมถึงมีร่างพรบอากาศสะอาดแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
จะมีการผลักดัน
จะมีการผลักดัน
นอกจากนี้ผลสำรวจที่นายกแพทองธารมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นผลจาก ความสำรวจประชาชนที่ยังไม่รวม นโยบายเรือธงฟื้นเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจด้วยนะ
ค่ะ
ก็ประมาณว่าคุณน้ำจิราพรบอกนี่ขนาดยังไม่รวมเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจ
อืม
เพราะมันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการหลัง ก่อนที่จะมีการแจกเงินใช่ไหม
ใช่การสำรวจเกิดขึ้นก่อนจะแจกเงินนะคะเชื่อว่าผลการแจกเงินหมื่นสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจหลังจากนี้ถูกกระตุ้นคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ก็เชื่อว่าประชาชนพอใจในผลงานของรัฐบาลที่นำโดยคุณแพทองธารค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม อีกสองนาทีเดี๋ยวจะเข้า อ่าผมจะต้องสรุปตรงนี้นิดนึง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นผู้ช่วยอธิการมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชโพสต์วิเคราะห์สาเหตุ โพลที่ว่านี้น่าสนใจ อ่าฟังไปด้วยนะเดี๋ยวจะได้มาตอบสวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
อ่า ท่านผู้ชมข้อที่หนึ่ง การที่นายกเศรษฐาหลุดเวทีการเมืองทำให้คะแนนพรรคเพื่อไทยไม่กระจาย
ทั้งก้อนก็เลยเทไปที่นายกอิ๊งคนเดียว
อ่าที่ทำให้คุณแพทองธารขึ้นมาอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรกเลย อย่างที่ว่าเพราะไม่กระจายแล้วเทมาที่นายกอิง ข้อที่สอง ภาพนายกอิงในการเป็นตัวจริงทางการเมืองปัจจุบันกับภาพข้างหลังสมัยนายกเศรษฐาเป็นเบอร์หนึ่ง ทำให้คะแนนนายกอิงขึ้นแบบก้าวกระโดดเพราะภาพลักษณ์การเป็นผู้นำทางการเมืองเบอร์หนึ่งชัดเจน ข้อที่สาม การที่คุณพิธาหลุดเวทีการเมืองส่วนหนึ่ง
คะแนนสนับสนุนของคุณพิธาเนี่ยมีแนวโน้มย้ายมาที่นายกอิ๊ง
ฮะ คะแนนสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยเหรอ
ย้ายไปที่นายกอิงเพราะ
อืม
หัวหน้าเท้งไม่สามารถช้อนคะแนนแม่ยกของคุณพิธามาได้หมดกระดาน
ฐานคนที่หลุดไปน่าจะมีลำดับความชอบในใจเช่นคุณพิธานายกอิงและคุณเท้ง
อ่าดังนั้นพอไม่มีคุณพิธาส่วนหนึ่งก็เลยสวิงกลับไปที่นายกอิงเพราะอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งคะแนนก้อนที่สนับสนุนเพื่อไทยและก้าวไกลมันคือก้อนฝั่งเดียวกันคือฝั่งประชาธิปไตยในช่วงเลือกตั้งปีที่แล้ว
อืม ก่อนที่จะลงคะแนนอ่ะ
อ่าดังนั้นพอเมื่อไม่มีคุณพิธาคะแนนมันไม่ได้ไหลไปตามพรรคประชาชนถึงหัวหน้าเท้ง
ทั้งหมดมันกลายเป็นว่าส่วนหนึ่งไหลไปที่นายกอิง
ค่ะ
ข้อที่สี่
กระแสการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทว่าได้แน่ๆเนี่ยส่งผลทำให้ฐานนิยมในตัวนายกอิงและพรรคเพื่อไทยสูงขึ้น
โดยอ้างอิงว่ามีฐานเงินที่เงินเดือนที่เขาสำรวจ จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
คือเงินเดือนต่ำกว่า สองหมื่น ค่ะ
ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้ข้อที่ห้า
คะแนนนิยมในตัวนายกอิงมากกว่าตัวพรรคเพื่อไทยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าไม่ห่างกัน
อืม
แสดงว่าคะแนนนิยมในตัวพรรคกับตัวบุคคลมีลักษณะเป็นก้อนเดียวกันเมื่อเทียบกับผลโพลครั้งก่อนๆบ่งชี้ได้ว่าการขึ้นมาเป็นตัวจริงของนายกอิงเพียงคนเดียวในนามพรรคเพื่อไทยทำให้คะแนนฐานนิยมก้อนนี้กลับมาเข้าที่เข้าทางสอดรับไปในทิศทางเดียวกันระหว่างคะแนนนิยมในตัวบุคคลกับคะแนนนิยมของพรรค
ส่วนพรรคประชาชนหลัง
คะแนนนิยมในตัวพรรคประชาชนมีมากกว่าตัวหัวหน้าเท้งประมาณสัก
ประมาณสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าเลยทำให้ต้องเกิดแคมเปญเท้งทั่วไทย
แคมเปญชื่อนี้ชัดเจนว่าต้องการสร้างความนิยมในตัวบุคคลคือคนเท้ง แต่คะแนนนิยมในตัวคุณเท้งที่ปรากฏออกมาในนิด้าโพลครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นเหมือนกันว่าถ้าเป็นคุณไหมศรีกัญญาเป็นหัวหน้าพรรค
จะมีกระแสนิยมมากกว่านี้หรือไม่เพราะว่าก่อนคุณไหมเนี่ยเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้นำสามคนคือคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณไหมในสังคมคือมีทุนอยู่แล้วเดิมอะค่ะมีต้นทุน
เพราะก่อนหน้า ข้อเจ็ดเรื่องหาคนเหมาะสมไม่ได้อันดับสองข้ามไป ไปดูข้อแปด
ผลโพลที่ออกมาอนุมานได้ว่าคะแนนส่วนที่เพิ่มในตัวนายกอิ๊งมีเงาคะแนนของคุณทักษิณอยู่ในนั้น
นั่น
เพราะว่านายกที่นามสกุลชินวัตรสามารถดึงฐานคะแนนนิยมกลับคืนมาในตัวนายกรัฐมนตรีได้พอสมควร
อืม อืม และยังไงต่อ อ่าก็แปลว่า นามสกุลชินวัตรดึงคะแนนนิยมได้
คือเดิมทีเนี่ยมันจะมีความนิยมอันนี้อาจารย์วิเคราะห์นะคะมีคะแนนความนิยมในส่วนนี้อยู่แล้วแล้วต่อมาเนี่ยหายไปแล้วสามารถกลับคืนมาได้ในเวลาอันรวดเร็วภายใต้แบรนด์ชินวัตรเดียวกัน
ขณะที่คะแนนนิยมตัวนายกอิงนำคุณเท้งประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในทางสถิติถือว่าห่างพอสมควร
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นชื่อของคุณพิธามันจะไม่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้
สอนนัยยะว่า
การที่ลบชื่อพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคคนเดิมออกไปจากการเมืองไทยได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมากพอสมควรอย่างที่เห็นในโพลรอบนี้
ข้อที่สิบ
คะแนนนิยมในตัวพรรคประชาชน สามสิบ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นำเพื่อไทย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คือนำแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าระยะห่างน้อยที่สุดในรอบหนึ่งปีครึ่ง
ถือว่าเป็นความอันตรายของพรรคประชาชน เนื่องจากอัตราเร่งการทวงคะแนนกลับคืนของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ ใช้ระยะเวลาน้อยในการลดช่องว่างเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นหลังจากได้นายกคนใหม่มา
แล้วก็แนะว่า
พรรคประชาชนต้องถอดสลักช่องว่างของคะแนนตรงนี้ให้ได้ ถ้าหวังจะชนะการเลือกตั้งในอีก สาม ปีข้างหน้า
อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของอาจารย์เชษฐา
ดรเชษฐาทรัพย์เย็นค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐา ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
อ่ะก็ถือว่ามีมุมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ว่ากันเนี่ย